ดูแลปักหมุดสินค้า จากแคตตาล็อกของคุณ ขออนุญาตรดน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เอาบรรยากาศเอาบรรยากาศตอนรดน้ำตอนเช้ามาฝากค่ะ ที่สวนยังเป็นอัตโนมืออยู่เนอะเจ้า อะไรปักตะกร้าตอนนี้ได้ด้วยเหรอ วะ บางทีก็เริ่มเริ่มงงๆกับพี่ เพจนะตอนนี้ ตอนตอนนี้ก็อยู่ในโซนอ่า ผักสวนครัวเจ้า สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาฝากเนาะตอนรดน้ำ ใครผ่านเข้าไปเข้าเออใครผ่านไปผ่านมาก็ทักพูดคุยได้นะคะ ก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะเจ้า บ่ไม่บะก่างเนาะแต่ก็เนี้ยมาเมินแล้วเนาะเจ้าเนาะเนี้ยมาตั้งแต่เป็น เป็นผู้ช่วยเกษตรกรนะเจ้าบ่เร็วก็ยังเป็นผู้ช่วยเกษตรกรอยู่เนาะ เพราะว่ายังเป็นรุ่นยังอยู่เจ้า เฮายังบ่ได้เป็นเกษตรกรเต็มตัว เพราะว่า บ่มีเวลาที่จะไปอบรมบ่มีเวลาที่จะไปเรียนเจ้า หรือว่า เอ่อเพิ่นฮ้องว่าหยังก็ เพิ่งมีเวลาออก มา สังคมภายนอกอีเนี่ยเจ้า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ช่วยแม่เลี้ยงป้อเลี้ยงย่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายย่าเจ้า แต่ความรู้นี่เราก็หาได้ ในแพลตฟอร์มต่างๆนี่แหละเจ้า จากหมู่พี่ที่รุ่นพี่ครีเอเตอร์รุ่นพี่ๆเนี่ยเจ้า ก็เข้าไปศึกษาแล้ว อ่าปีที่แล้วมานี่ก็ ว่างเจ้า เพราะว่า เราดูแลผู้ป่วยติดเตียงเพิ่นก็ไปสบายแล้วเนาะ เราก็เลยมีเวลาว่างที่จะออกไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอีนะเจ้า ก็เลยไปสมัครเข้าอบรม กับ Young Smart Farmer ปีหกแปดปีที่แล้วเจ้า ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย อย่างที่เฮาบ่ฮู้เฮา รุ่นพี่ๆหรือว่าอ่า บุคลากร หรือว่า เพิ่นฮ้องว่าวิทยากรนี่เนาะเพิ่นก็ อบเพิ่นก็มีแนวทางมีการอบรม เรื่องนั้นเรื่องนี้อีเนี่ยเจ้าเนาะ เรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องการออกแบบสถานที่เรื่องการตรวจวัดค่าน้ำตรวจวัดค่าดินเรื่องการปรับที่อะไรอย่างนี้เรื่องการออกแบบสถานที่แบบ ทรี ดี แบบ สาม ดี แบบกระดาษอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะ ขยายธุรกิจ เนาะ หรือว่า อาจจะ อาจจะทำได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะคนห้องวันนะ อาจจะมีโลกกระทัดเนี่ยอาจจะมีฉากกระทัดที่กว้างขึ้นแล้วก็มีเครือข่ายเนาะ มีเครือข่ายให้เราได้ไปโชว์ตัวมีเครือข่ายให้เราได้ไปศึกษา มีเพื่อนๆหลายๆอำเภอหลายๆ จังหวัดอย่างเงี้ยเจ้า แต่ถ้าเราไปอบรมแล้วอ่ะเพื่อนก็จะให้ใบให้เบยรับรองเขาว่าเอาผ่านการอบรมอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่า เพื่อนก็จะดึงเข้ากลุ่ม อย่าง Smart Farm อย่าง Smart Farmer อย่างเจ้าเวลาเพื่อนมีอบรมอย่างที่ไหนอาจงอาจารย์เพื่อนก็ อ่าจะไลน์เข้ามาในกลุ่มไลน์บอกเรา เมื่อเราไปประชุมตรงนี้เนอะต้องการความเมื่อต้องการคนไป ประชุมตรงนี้เนอะอีเนี่ยมีโครงการตรงนี้เนอะอีก มีรุ่นพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาทำ อาอาชีพแบบเราหรือว่าสวนแบบเราหรือว่าใครไม่เคยเป็นเกษตรกรมาก่อน อย่างเงี้ยอย่างเกี่ยวกับรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็เป็นเกษตรกรแต่ว่า ไม่ได้เอาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มหรือว่าไม่ได้ เหมือนทุกวันนี้เนาะ ทุกวันนี้เราก็ นำเสนอตัวเองนำเสนอสวน นำเสนอการผลิตขั้นตอนการผลิตอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะออกมาถ่ายทอดความรู้ที่เรารู้บ้างอะไรบ้างแล้วก็แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยน แชร์ประสบการณ์ด้านการเกษตรบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะไม่รู้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นความรู้ใหม่ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะ ใช้ไม่ได้สำหรับยุคนี้ประมาณนี้ค่ะมันก็จะ เนาะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างแล้วก็อาจจะได้ connection อย่าง สวนสวนแบบนี้อาจก็อาจจะไปเจอผู้ประกอบการด้านการทำสปาหรือว่าผู้ประกอบการด้านการทำ อ่ากาแฟ หรืออย่างนี้เราก็อาจจะได้ไป พูดคุยโคกาแฟกันมาเปิดร้าน หรือว่าจะเป็นแบบ ธุรกิจข้างไปข้างหน้าตอนนี้ก็คือเป็น farm and cafe หรือว่า cafe and restaurant อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะ ได้มีการ สื่อสารได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยตรงกับผู้ประกอบการด้านนั้นๆนะคะ โอ้ยรู้สึกหิวข้าวมา เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำรดน้ำแล้วก็ใส่น้ำตรงโซนด้านหน้านะคะ เมื่อวานเราเก็บข้างหน้าไปแล้ว แต่วันนี้เราต้องมาทำด้านในก่อน เมื่อวานไม่ได้รดน้ำเลย ก็เลยวันนี้ก็จะต้องรดน้ำ เพราะว่าที่สวนยังเป็นอัตโนมืออยู่ ยังไม่เป็นอัตโนมัติ <laughs> มันก็ก็ก่อยปั๊บไปเนาะ มันก็สอง เข้ามาปีที่สองเจ้า นี่ปีนี้ปีที่สอง ที่ว่าปลูกแบบเต็มสตรีมซี่นะ แต่ก่อนนี่ก็จะเป็นแค่กล้วยแล้วก็บะทั่วนิดหน่อยอีนะเจ้า แต่บัดเดี๋ยวนี้ อ๋อ อย่างก็มีกิน ประมาณนี้ค่ะ แต่ไอเรื่องกล้วยเนี่ย เพราะว่าเฮามันเปิดห้องว่าอย่างก็ ดินมันบ่ดี ดิน ดินที่อ่าผืนเนี้ย แผ่นผืนเนี้ย เฮาเป็นที่นาแล้วเฮาซื้อดินมาถมเนี่ย ดินมันก็เลยเป็นดินที่บ่มีธาตุอาหารเนาะ มันเป็นดิน ดินใต้ใต้สระที่เปิ้นขุดสระกันมา มาถม มาถมนี่นะเจ้า ดินมันก็เลยมีธาตุอาหาร ดินมันแข็ง ดินมันแน่น ก็เลยจำเป็นต้องปรุงดินขึ้นมาใหม่ ก็เลยปลูกกับกระถางกับกระบะ เป็นกระบะต่างๆ วงล้อยาง ถุงปลูกแสนดี กระบะแตก กระบะเกิดอะไรก็ปลูกได้หมดค่ะ ท่อนมงท่อนไม้ ก็แค่เอามากั้นดินไว้เนาะ ก็สามารถปลูกผักได้ โซนนี้จะปลูกแต่ผักสวนครัวนะ เพราะว่าโซนนี้เขาจะอยู่ อ่า ทิศติดกับสวนค่ะ ติดกับสวนป่า พอเวลาบ่ายสองบ่ายสามมาแดดเขาก็จะไม่มีละ อืม ถ้าจะปลูกพืชที่ชอบแดดก็จะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าว เพราะว่า อ่า ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แต่ผืนที่เราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปอย่างนี้ อืม ประมาณนี้ค่ะ ตะวันมันก็จะได้อ้อมแปลงเนาะ พ่อแหละค่ะ พ่อเป็นคนทำไว้ พ่อเป็นคนออกแบบไว้ พ่อเป็นคนลงดินไว้ แต่เราก็มาศึกษาว่าเขาจะปลูกต้นอย่างไว้ตะใด เขาจะเอาตางเข้าหรือว่าห้อมเดินไปทางไหน ที่จะสามารถนำเอาดินเอาอุปกรณ์การเกษตรหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรออกมาได้อีนะจะประมาณนั้นเนาะ ทางเดินมันก็จะแคบน้อย บางที่ก็จะแคบ บางที่ก็จะกว้าง เป็นตามอารมณ์ บางวันก็จะย้าย บางเดือนก็จะย้ายที่ อืม มันเป็นไปได้หมด สามารถปรับเปลี่ยนปรับแปลงได้หมด ประมาณนี้ค่ะ เนาะ โอเค เอาไว้เก้าอี้ก่อนเนอะเจ้า ขออนุญาตไปรดน้ำก่อน จะถือโทรศัพท์โทรศัพท์อี ตลอดเวลามันก็บ่ได้ โอเคค่ะ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย 再见 กับเอิญ 谢谢你 ขอบใจ เกษตรไม่ได้ง่าย และก็ไม่ได้ยาก ถ้าคนขี้เกียจขี้เกียจแล้วก็กลัวดำอย่างน้องหนิงทำได้ ใครๆก็ทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีขอบคุณขอโทษ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ค่ะ บาย มั่ว